วันนี้จะมาอวยเคสโทรศัพท์รุ่นหนึ่งนะคะ ที่ รู้สึกว่า ใช้มากี่รุ่นก็ไม่เคยผิดหวัง แล้วก็ เครื่องนี้นะคะเป็น iPhone 13 Pro Max ใช้มาประมาณ <coughs> น่าจะประมาณ 2-3 ปีแล้ว ไม่เคยเปลี่ยนเคสเลยนะคะ แล้วก็ ใช้ซื้อเคสเนี้ยพร้อมกับโทรศัพท์ นะคะ หล่นไหมหล่นนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าใช้มา 2-3 ปีไม่หล่นเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ หล่นเป็นปกตินะคะ หล่นบ้างลุกแล้วหล่นบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เคยลงน้ำนะคะกระโดดลงสระนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โทรศัพท์ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ แล้วก็ ตัวเคสเนี่ย เขาแบบ นี่คือสภาพแบบ 2-3 ปีนะคะ เนี่ย ให้ดูว่ามันแบบ ไม่มีความเยินไม่มีแบบ อะไรที่แบบ แล้วก็ โทรศัพท์เราก็จะอยู่ ปกติดี สภาพดี เพราะว่าตรงนี้เขาสูง มันก็จะ save กล้องพอสมควร save ได้ดีเลยแหละ อันนี้คือต้องบอกว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับแบรนด์นี้นะ แต่ว่าประทับใจในความคงทนสภาพ เขาเรียกอะไร การใช้งานที่แบบนานมากแล้วอะ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่เคสอันเดียวที่พี่เปิ้ลใช้นะคะ รุ่นเก่าๆ ตั้งแต่iPhone 11 อะไรพวกนั้นก็ใช้ UAG มาตลอดนะคะ จนมาอันล่าสุดก็ต้องเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ยังไม่นอกใจ UAG เพราะว่ารู้สึกว่าเขา save โทรศัพท์ให้เราจริงๆนะคะ เวลาหล่นเวลาอะไรเงี้ย ชอบมากๆนะคะอันนี้ ค่ะ ซึ่งเคสของ UAG นะคะ ราคาก็จะสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีของปลอมด้วยอันนี้ต้องระวังนะคะ ถ้าราคาถูกเกินไปเงี้ยบางทีอาจจะไม่ใช่ของแท้นะคะ ก็สังเกตการซื้อจากที่เป็นร้านที่เป็น Official เป็นมอลเป็นอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สังเกตตรงนั้นนะคะ เราจะได้ไม่พลาดเนาะ ซื้อไหนซื้อแล้วก็ซื้อดีๆ ซื้อใช้คุ้มๆไปเลยนะคะ